Good afternoon, students. Welcome to my class, Kindergarten one. Let's start about alphabet review last Wednesday. Number one. G G เด็กดูให้ดีนะครับ ตัว G พิมพ์ใหญ่กับตัว G พิมพ์เล็กนะครับ อันนี้ตัว G พิมพ์ใหญ่ครับ ฝั่งนี้ G พิมพ์เล็กครับ G พิมพ์ใหญ่ G พิมพ์เล็กครับ ตัวที่สองนะครับ อักษรภาษาอังกฤษ ตัว H ตัว H H พิมพ์ใหญ่ H พิมพ์เล็กครับ H พิมพ์ใหญ่ H พิมพ์เล็ก ต่อไปนะครับ ตัว I ครับ I ครับ อันนี้นะครับ เดี๋ยวนิดนึงนะครับ คุณครูขอแก้นิดนึงนะครับ I พิมพ์ใหญ่นะครับ แล้วก็ I พิมพ์เล็กนะครับ I พิมพ์ใหญ่ I พิมพ์เล็กนะครับ เมื่อกี้เนี่ยคุณครูได้สอนไปตัว G ตัว H ตัว I ซึ่งจะอยู่ในหนังสือเล่มนี้นะครับ เล่มนี้ครับ ตัว G หน้านี้นะครับ หน้าที่เจ็ด ตัว H ตัว I หน้าที่แปด แล้วก็หน้าที่เก้า ซึ่งคุณครูเชื่อว่าเด็กๆเนี่ยได้ทำไปแล้วนะครับ ก็เลยไม่มีการบ้านในหนังสือเล่มนี้นะครับ แต่คุณครูจะไปดูคำศัพท์ก่อนนะครับ ว่าคำศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วยตัว G ตัว H ตัว I เนี่ยมีคำว่าอะไรกันบ้างครับ ตัว G นะครับ girl girl ตัว G ตัว I ตัว R ตัว L girl ซึ่งแปลว่าเด็กผู้หญิงนะครับ ตัว G ตัว I ตัว R ตัว L อ่านว่า girl แปลว่าเด็กผู้หญิงนะครับ เด็กๆอ่านตามคุณครูนะครับ girl girl ซึ่งแปลว่าเด็กผู้หญิงนะครับ คำต่อไปนะครับคำที่สองที่ขึ้นต้นด้วยตัว H คำนี้นะครับ อ่านว่า hen hen ก็คือแม่ไก่นะครับ อักษรภาษาอังกฤษสะกดด้วยตัว H ตัว E ตัว N ตัว H ตัว E ตัว N คำนี้อ่านว่า hen คือแม่ไก่นะครับ hen แม่ไก่ครับ ต่อไปตัวที่สามครับ ที่ขึ้นต้นด้วยตัว I นะครับ I C E ice ice ซึ่งแปลว่า น้ำแข็งนะครับ I C E ice น้ำแข็งนะครับ เด็กๆอ่านตามคุณครูนะครับ ice ice hen hen girl girl เด็กๆอ่านตามคุณครูนะครับ girl girl hen hen ice ice อันนั้นจบไปแล้วนะครับสำหรับคำศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วยตัว G ตัว H และก็ตัว I นะครับ มีคำว่า girl คำว่า hen และคำว่า ice นะครับคำศัพท์สามคำนะครับ ซึ่งอยู่ในหนังสือเล่มนี้นะครับ แต่วันนี้จะไม่มีการบ้านในหนังสือเล่มนี้นะครับ คุณครูเนี่ยอยากให้เด็กๆอัดคลิปนะครับ ส่งมาเด็กๆเลือกมาคำศัพท์แค่หนึ่งคำนะครับ เลือกคำศัพท์มาแค่หนึ่งคำ เด็กๆจะเอาคำว่า girl ก็ได้คำว่า hen ก็ได้ หรือว่าคำว่า ice ก็ได้ แล้วก็เด็กพูดคำว่า girl girl hen แม่ไก่ แบบนี้นะครับเด็กๆครับ เด็กๆจะเลือกคำไหนก็ได้ครับ girl girl แปลว่าเด็กผู้หญิง หรือว่าเด็กจะเอาคำว่า hen hen แม่ไก่ ice ice น้ำแข็ง เด็กจะเลือกคำไหนก็ได้นะครับ เด็กเลือกมาแค่หนึ่งคำนะครับ โอเคไหมครับเด็กๆครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบการสอนอักษรภาษาอังกฤษตัว G ตัว H ตัว I ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วก็มีหนึ่งอย่างครับที่ครูอยากจะบอกนะครับ เดี๋ยวคุณครูเนี่ยจะขึ้นหนังสือเล่มใหม่แล้วนะครับ เล่มใหม่คือหมายความว่าเดี๋ยวคุณครูเนี่ยจะสอนเนื้อหาที่จากของคุณครูอิ๋วนะครับเด็กๆครับ ที่เป็นเนื้อหาที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ซึ่งเด็กๆเนี่ยจะได้เข้าใจไปด้วยนะครับเด็กๆครับสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบการสอนวิชาภาษาอังกฤษ ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ Goodbye.